เฮ้ยหิวน้ำพอดีเลยเปิดตู้เย็นกิน
ไม่อันนี้เขาให้โชว์
อ๋อ
นี่นั่งได้จริงนั่งได้จริงอันนี้ให้นั่ง
อ๋ออันนี้นั่งได้ใช่ไหมคะโอเค
นี่ว่ากันตามตรงนะถ้าว่าแบบบ้านเรามีทางให้จักรยานปั่นนะผมว่าจะเอาดีมาปั่นจักรยานไฟฟ้าอย่างนี้เหมือนกันนะครับคุณตั๊ก
เขาก็วิ่งบนทางเท้าดิเหมือนที่พวกมอเตอร์ไซค์เขาชอบวิ่งกันอะ
จะบ้าแล้วครับนั่นมันทางคนเดินไม่ใช่ทางรถวิ่งอะทำงี้นะสำนึกสิสำนึกมันเป็นทางรถ
ตายป่านนี้เด็กรุ่นใหม่เข้าใจผิดไปแล้วคุณเติ้ลเขาเห็นมอเตอร์ไซค์ชอบวิ่งอยู่บนทางเท้าไง
คน ไม่ผมเชื่อว่ามีคนดีๆที่เข้าใจตรงกับผมอยู่นะว่ามันไม่ใช่ทางให้รถวิ่ง
เด็กสมัยนี้มันเข้าใจผิดหมดแล้วว่า
อ๋อเหรอโอเค
นึกว่าทางเท้าเป็นทางมอเตอร์ไซค์
ต่อไปเราทำให้ถูกแล้วกันเนาะ
โอเคเยี่ยมและสำหรับช่วงเปิดอกนะคะก็ไปพบกับผู้บริหารท่านนี้เลยค่ะอย่างที่บอกว่าเขามีของดีแล้วก็ของที่เด็ดดวงมาฝากค่ะ
ครับผม
ช่วงเปิดอก สำหรับปัจจุบันนี้นะคะแก๊สที่ติดในรถยนต์เนี่ยมีมากมายหลากหลายยี่ห้อค่ะแล้วเราก็เห็นในโฆษณาตามโทรทัศน์ก็เยอะทีเดียวนะคะแล้ววันนี้เราก็โอกาสดีมากๆค่ะได้มาพบกับผู้บริหารของ Versus นะคะคุณแม่สายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พูดถึง Versus นะคะให้คุณแม่สายแนะนำนิดนึงว่าเป็นมีที่มาที่ไปยังไงค่ะ
ครับ Versus เราก็ก่อตั้งมาตั้งแต่เป็นผมเริ่มก่อตั้งแต่เป็นอู่ติดตั้งนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มมานำเข้าอุปกรณ์แก๊สรถยนต์ที่จะจำหน่าย
ค่ะ
แล้วก็เปิดไลน์ผลิตถังแก๊สเป็นของตัวเอง
ค่ะ
ก็คือสรุปแล้ว Versus ก็คือเป็นธุรกิจแก๊สรถยนต์ที่ครบวงจรที่สุด เพราะเดี๋ยวนี้เราก็มีเปิดขายกระทั่งแฟรนไชส์ที่เป็นให้ผู้สนใจอยากทำธุรกิจแก๊สเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เราสอนทั้งระบบทั้งการติดตั้งการขายทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดเราสอนให้หมด
มาเต็ม steam เลย อืมค่ะ หลายคนบอกเอ๊ะ Versus แต่ยี่ห้ออื่นมันก็มีด้วยอย่างเงี้ยมันแตกต่างจากเพื่อนๆที่เขามีอยู่ในวงการยังไงบ้างคะสำหรับตัว
ครับ ครับ
Versus เอง
ในตัวของอุปกรณ์เรานะครับก็คือเราจะเน้นหลักในเรื่องของโปรแกรมที่มีความแตกต่างคือคำนวณการจ่ายแก๊สได้แม่นยำที่สุดนะครับกับอันที่2ที่เรามีแล้วยี่ห้ออื่นไม่มีเลยพูดง่ายๆว่าเอาไปว่ามีแต่
ค่ะ อืม ค่ะ
Versus ยี่ห้อเดียวที่มีแล้วกันก็คือตอนนี้เรามีระบบใหม่ก็คือมีเซ็นเซอร์นะครับวัดอากาศในห้องเครื่องยนต์ มันจะมีเซ็นเซอร์
เอาวัดในห้องเครื่องยนต์เลย
ใช่ครับเซ็นเซอร์ตรวจวัดอากาศตลอดเวลาที่เราสตาร์ทเครื่องเราใช้แก๊สนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้จะทำงานเรียกว่าตรวจจับวัดอากาศในห้องเครื่องยนต์ถ้ามีส่วนผสมของแก๊สเนี่ยเกิน
ค่ะ ค่ะ
1% เมื่อไหร่ เซ็นเซอร์ตัวนี้จะสั่งให้วาล์วที่ถังเนี่ยปิดการจ่ายแก๊สทันที
อ๋อ
ครับก็คือ
ซึ่งอันนี้มันจะไม่เกี่ยวกับตัวคอมพิวเตอร์หรือว่าระบบอันนี้คือเราทำขึ้นมาเอง
ไม่เกี่ยว ครับก็เกี่ยวกับพ่วงกับระบบของแก๊สเราเนี่ยนะครับแต่ว่าเราใส่เซ็นเซอร์เพิ่มเข้าไปในระบบของเราซึ่งคนอื่นเนี่ยเขาจะตัดแก๊สต่อเมื่อท่อทองแดงใต้ท้องรถเนี่ยขาด
อืม อ๋อค่ะ
พอท่อทองแดงขาดแรงดันหายก็คือถึงจะตัดแก๊สใช่ไหมครับ
<laughs> ร้อยขาดก่อนอืม
ใช่แต่ว่าของเราเนี่ยถ้าเกิดท่อยางบางทีมันหลวมช่างใส่หลวมข้อต่อหลวมมีการรั่วซึมของแก๊สออกมาจากท่อเนี่ย
ค่ะ แค่ 1%
เรา ใช่ครับถ้าผสมอยู่ในอากาศมากกว่า 1% เนี่ย
อื
เซ็นเซอร์ตัวนี้จะตัดนี่คือสิ่งที่เซ็นเซอร์ตัวนี้มีเฉพาะ Versus ยี่ห้อเดียว
พอตัดปุ๊บแล้วมันก็จะเปลี่ยนไปใช้เป็นน้ำมันปกติ
เป็นน้ำมันโดยอัตโนมัติเลยครับ
แล้วคนขับจะทราบได้ไงคะว่าพอตัดปุ๊บแล้วเราจะเข้าศูนย์
มันจะมีเสียงเตือนที่สวิตช์
อ๋อ
เสียงออดมันจะดังขึ้นมาแล้วก็สวิตช์มันจะตัดกลับไปใช้ระบบน้ำมันซึ่งสวิตช์มันจะเป็นไฟวิ่งวิ่ง
ค่ะ
แสดงให้รู้ว่าเฮ้ยระบบมันตัดแก๊สนะ
อ๋อ ค่ะแล้วยังมีอย่างอื่นที่แตกต่างจากเพื่อนๆในวงการของที่ติดแก๊สบ้างไหมคะ
ครับ ครับก็เรียกว่าเรื่องของสมรรถนะนะครับถ้าเราติด
ค่ะ
Versus ไปเนี่ยไอ้สมรรถนะในการจูนเนี่ยส่วนใหญ่ที่ข้อที่ได้เปรียบก็คือการที่ใช้ Versus เนี่ยช่างจะชอบว่ามันเป็นโปรแกรมที่มันจูนง่าย จากนั้นก็คือพอไอ้ความว่าจูนง่ายเนี่ยมันมีข้อดีก็คือช่างทุกคนจะติดออกมาผลงานใกล้เคียงกัน
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นโปรแกรมที่มันจูนยากหน่อยช่างบางคนจูนเก่งคุณก็อาจจะได้รถที่วิ่งดีช่างที่จูนไม่เก่งคุณก็อาจจะได้รถที่วิ่งไม่ดี
อืม ค่ะ เอออันนี้ก็คือต้องฝากไว้กับช่างแต่ของเราไม่จำเป็น
จะต้องฝากไว้กับช่างแต่ของเราเนี่ยเราฝากไว้ที่ตัว ECU เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามี
อืม
ECU ที่สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็จูนได้เองโดยไม่ต้องอาศัยช่าง
ค่ะ
ก็คือติดเสร็จ
อ๋อเราสามารถจูนได้เองด้วย
แล้วก็ปล่อยให้เจ้าของรถเนี่ยวิ่งกลับบ้านผ่านไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยระบบจะทำงานสมบูรณ์แล้ว
ก็คือตัว ECU นี่สามารถจะประมวลผลได้
ได้เอง
ก็คือเรียนรู้จากคนที่ขับอืม
ใช่จากเจ้าของรถที่ขับเลยแต่เมื่อก่อนนี่คือเราต้องติดเสร็จมันมีความเสี่ยงคือพอติดเสร็จบางคนต้องเอาช่างไปขับอันนี้ช่างขับชนบ้างเฉี่ยวบ้างอะไรบ้าง
ใช่ เห็นเพื่อนๆจะบอกเอ้ยเดี๋ยวต้องเอาเข้าไปจูนละ
ใช่
จะแบบสักพักนึงต้องเอาเข้าไปจูนละ
ใช่ครับแต่ตอนนี้ Versus เรามีโปรแกรมตัวใหม่ก็คือเจ้าของรถสามารถที่จะขับแล้วมันจะจูนเอง
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
และทุกๆ 5,000 กิโลมันก็จะ recalibration ก็คือ จูนใหม่ให้อีก
อ๋อโอ้อัจฉริยะ
อ่า ใช่โดยที่ไม่ต้องแบบติดเออเดี๋ยวขับเข้าไปจูนแล้วนะอย่างเงี้ยเพื่อ
อัจฉริยะ อ่าใช่ต้องเสียเวลาเข้าไปจูน
ใช่ครับใช่อันนี้คือ Versus เรามีซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่ที่เป็นแบบเนี้ยไม่ต้องกลับเข้าไปจูนกันบ่อย
อืม ค่ะ ถ้าพูดถึงติดแก๊สคนก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย
ๆใช่ครับ
ไอตัวที่บอกว่าในโฆษณาบอกว่ามีตัดอะไรก่อนคืออันนี้ปะคะ1%ที่มันเข้าไปในห้องเครื่อง
ตัวนี้เพิ่งในโฆษณาของเรายังไม่ออกตัวนั้นเป็นตัวเก่าซึ่งระบบเก่าเราก็จะตัดที่เหมือนยี่ห้ออื่นที่ทำคล้ายๆกันก็คือจะท่อทองแดงขาดและตัดแต่เวอร์ชั่นใหม่ที่เราจะออกโฆษณามาก็คือมันจะ
อืม อืม ค่ะ
มาขายจุดเด่นตัวนี้ซึ่งเราเพิ่งจะเปิดตัวไปนะครับเป็นเซ็นเซอร์ที่จะตรวจวัดอากาศ
ค่ะ อ๋อแล้วมันจะทำให้ราคาแพงขึ้นมา
ก็นิดนึงครับราคาก็แพงขึ้นนิดหน่อย
<laughs> แล้วคือถ้าเกิดเป็นชุดใหม่เลยนะถ้าสนใจจะเข้าไปติดประมาณเท่าไหร่อะคะ
ครับ ตอนนี้ถ้าที่ศูนย์บริการเราติดอยู่
ค่ะ
29,500 บาท
อืม
ครับ
สำหรับ LPG ใช่ไหม
ครับ LPG เครื่องยนต์
แล้วตัว NGV มีด้วยไหมคะ
4 สูบ ตัว NGV มีด้วยครับตัว NGV ก็แพงขึ้นอีกประมาณ10,000
อืม อืมค่ะ
ครับ
พูดถึงศูนย์บริการบ้างตอนนี้ของ
ครับ
Versus มีประมาณเท่าไหร่แล้วอะคะ
ตอนนี้ถ้ารวมเครือข่ายเราทั้งหมดนี่อยู่ประมาณ500กว่าแห่ง
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศครับ
อ๋อ
ถ้าศูนย์บริการคือเรียกว่าถ้ารวมเล็กๆน้อยๆทั้งหมดนะครับแต่ถ้าจะเป็น dealer ที่มาตรฐานเลยก็ประมาณ 150 ครับ
สำหรับวันนี้ที่เรามาถ่ายคือมาถ่ายที่สำนักงานใหญ่ของ Versus นะคะที่สำนักงานใหญ่เองอยู่ที่ตรงนี้เรียกว่าบางบอน
ครับ ครับ ตรงนี้ บางบอนครับถนนเอกชัยบางบอน 5
ค่ะ แล้วตรงนี้คือเข้ามารับบริการได้ที่นี่เหมือนกันไหมคะ
ได้เหมือนกันครับแต่เรามีอีก3สาขาอยู่ที่ตรงศรีนครินทร์
ค่ะ
ถนนราชพฤกษ์แล้วก็เลียบทางด่วนรามอินทรา
สุดท้ายนะคะถามนิดนึงเพราะช่วงนี้น้ำมันมันขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหมเดี๋ยวลดเดี๋ยวเพิ่มตอนแรกก็แบบเอ้ยมันขึ้นจะ40ละจะไปซื้อจะไปติดแก๊สละพอลงมา35บอกว่าไม่ติดละ
ครับ
ถ้าให้คุณแม่สายพูดนิดนึงว่าสำหรับคนที่สนใจอยากจะติดเงี้ยค่ะมีแบบต้องใช้การตัดสินใจยังไงบ้างถึงแบบมันควรจะติดนะหรือว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับตัว
ครับ ครับ
Versus ค่ะ
แต่ว่าถ้าผมว่านะครับถ้าคนอยากจะติดแก๊สเนี่ยคือคุณติดในช่วงที่น้ำมันถูกเนี่ยดีเพราะว่าหนึ่งเนี่ยงานของอู่ก็จะน้อยมีเวลาทำให้คุณเยอะ อันนี้คือคุณก็มีข้อดีเพราะว่าถ้าคุณไปรอบอกเฮ้ยเดี๋ยวมันขึ้นคือน้ำมันเนี่ยครับมันเป็นธรรมชาติผมอยู่กับธุรกิจนี้มา6ปีก็รู้ว่าพอมันลงคนก็จะติดน้อยเดี๋ยวขึ้นคนก็มาติดเยอะ
อ๋อนี่ไง อืม ค่ะ อันนี้ไม่มีคนคิดนะว่าแบบว่าน้ำมันลงควรจะไปติดแก๊สเพราะว่าลูกค้าจะน้อยเออ
มันก็เป็นธรรมชาติ อ้าวลูกค้าเอามาติดน้อยช่างมีเวลาทำให้เราเยอะเขาไปคุณไปต่อรองที่อู่เขาอาจจะลดให้คุณเยอะก็ได้เพราะงานเขาน้อยถูกไหมครับแต่พอคุณไปช่วงน้ำมันขึ้นถังก็ขาดไปพอดี
เออ อ่ะ อ่ะ คนก็อยากได้กันเยอะเออ
อยากได้เขาก็อาจจะบวกราคาคุณหรือคุณต่อเขาอาจจะไม่ลดก็ได้เพราะมีคนอยากติดเยอะแยะของอุปกรณ์ก็ขาดช่วงนั้น
อืม อืม มา
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ฉันคิดแบบนักธุรกิจนะคะ
ใช่ถ้าคุณติดช่วงนี้พอน้ำมันขึ้นคุณก็ประหยัดแต่ถามว่าติดช่วงนี้มันประหยัดไหมมันก็ประหยัดแต่อาจจะประหยัดน้อยหน่อยใช่ไหมครับแต่น้ำมันเนี่ยลงยังไงมันก็ขึ้นอยู่แล้วถ้าตามธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ ใช่
<laughs> มันก็ลงมันใช่ไหมครับผมก็คิดว่ามันก็เป็นธรรมดาธุรกิจแก๊สขึ้นแต่ผมบอกเฮ้ยมันไม่ลงมันไปไม่ได้มันก็ต้องมีลงมาลงมาแล้วมันจะไม่ขึ้นมันก็เป็นไปไม่ได้มันก็ต้องมีขึ้นอยู่ดี
มีขึ้นก็ต้องมีลง ก็ต้องตัดสินใจกันดูนะคะก็ศึกษากันดูของ Versus เองด้วยเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้หรือว่าจะปรึกษาที่ศูนย์ก็ได้ใช่ไหมคะ 500 แห่งทั่วประเทศก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันก่อนที่จะตัดสินใจซื้อหรือว่าติดก็ได้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณแม่สายด้วยนะคะ
ครับ ครับใช่ครับ ครับ ได้ครับขอบคุณครับ